เอางนีง้หนาสิต่อรังคาบอกกันยังไงเฮือน้องหลา่าวดจะต่อรังคาต่อเสาต่อต่อเสามันต่ำโผล่บอกกัว่าต่ำอั่มเพื่อนน้องดาวแล้วซั่มๆกันเพื่อนน้องดาวนี่โดย<อ>แต่คะแนนสามีนี่เท่าบัตั้งเท่ากับปุดี้นะแต่ว่าน้องน้องหลาคุณอยากต่อบอกกันว่าพอและจะต่อโอ้พอแกอยากต่อ,อ,อกากต่อคือหนีประมาณจากเส้นต่อสี่สิบ เอาอีกชี้ชีอเลยเบิกลาบานีลมนนี่ก็จะชิขึ้นจากต่ออยู่ว่าลมแหงวันนี้เอาลาบานีสรุปนี่เมื่ออื่นบอดต่างสาวเกินนองใจเลยอ๋อมาดูเชราได้เจอด้วคันบุญยังพิดพลาดอีกเนาะหนงพลาดนาะยันวะบ่อาใหญ่ได้เหยอเนาะมึงเถอพบนต๊กมาอีกิดอะไรบนโต๊ะวันดต่างนี่แห้ะบนตกนี่เนาะบนตะ ตกระตั้งตอยู่กับพวกแก้วกัะมีมีแต่ป่าปัญชิมาบุญป้าเป็นป่าคงตายคงยืนคงโผล่ปัญชิมาดนน้ำอื่นปันชิมาดินน้ำมอิ่างดีกันน้องจอยในยอนใหม่มาตั้งสาวหมื่นนะบอโอ๋ะดีแล้วมามาเนาะลำหลยมาเห็ดอยู่เห็ดกินได้ได้ประเด็นน้องจอย ก็มือซ <c oughs> ึ้มืออื่นกระซิได้ตั้งเสาอะไรมั้งีใจนะมีใจว่ะโดยคะแนนบริษัตั้งอีกเด้ะมีใจรุ่นน้อกันอีกได้พี่น้องนอบมืออื่นนี่คะแนวนว่าบมมีอยังผิดพลาดแตคือได้ตั้งเนาะคะแนนว่ามีอย่งผิพพดพลาดคือสิบริษัตั้งอีกมืออื่นนี่คือสิจ็ทสีเลียนไปนมือได,ได้แล้วบาทน,นี่เนาะ ก่อนแผงเนาะลมพี่น้องเลยเนาะกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลูกเลยก็ะยิีกันเพื่อสู่คนเด้อยกระสุนภายในด้วกระต่างประเทศพี่น้องเกันที่นีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบหนองผัดใสชาแนลต่างๆเนาะโดยพี่น้องเลยวันนี้น้องใส่กะชิพาพี่น้องในเบื้องทางอ่า บาน้องจ่อยเพิ่นแฮงเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้หรือว่มื้ออื่นนี่กเตรียมสิยกเาพี่น้องเนาะอ่าถ้าว่าบ่มีหยังผิดพลาดพี่น้องเอ้ยเอเดี๋ยวครับเนาะไปเบิ่งนํากัพี่น้องเนาะไปอคีงานอ่เวียงเพิ่นเพิ่นโดดคลิปพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเนาะ มีอย <place S 1> mm ู่เห็นน้องจ้อยผลจะเห็ดปจังพือน้องเนาะเห็นเพผนเลาะเห็ดยังมีดินผลพวกอย่างไรของใส่นั่งเมื่อน้องดาวเราเห็นเพผนเอิญเห็ดแน้าวว่าเป็นถามเงผลนะเบิ่งทีเบิ่งดินนี่เนาะเหฮยยังน้องจ้อยเลาะเบิ่งยัางเลยนี่ เงาะบนดี่คือสบายดีเด้อโดยสบายดีเนอะเนาะบงอีชังเงาะบนสุดนี้นี่โดยอืมพอมืออื่นเลยได้เนาะอ่ามืออื่นนี่ก็เตรียมตั้งเสาพี่น้องเลยหลังจากที่ว่าทบเจ็ดพฤหัสทย์หนึ่งเนาะที่แรกว่าฉัได้ตั้งแต่วันนั้นทิศทิศก่อนพี่น้องเลยอ่าผลผลก็มาตกใส่วัอนี้ก็มาล้มอีกมืออื่นที่ตั้งได้อีกบ่มืออื่นนี่ เี้ดอวบึงด้วยะอ,อะเทอน h เบึงนี่า h บึงเลยไม่นี่หูยบ่อจากโตสื่อมานี่งานแบบเนี่ยนะเพิ่นบอกพอได้นับนับบึงนะมันจังยานคนมาหล,ลักเอาได้กับขำคืนเขามาหลักแบบแบบกเอาวันตัวหนึ่งซองตัวนี่ก็เขหายเอาไปขายตัวละสาวสามสิบพันนี่กันญาติกันซื้อแล้นี่ ถ่าเาเยี่ยงก็พอแก้พื่อสีผู้อยู่อย่างเน,น,นาะเาวาก็จนนั่นนั่นเท่าไตั้งแต่สามสี่เดือนลสั่งมาไวไสามเมตรห้าสิบได้สาวเนาะสามเมตรห้าสิบเท่าไโอ้ยโอยโอยบริตั้งเช้าสาแดงมื่นรุปตรงนี้นี่แข่ขลุย่ยพอาแหง้งอีก ไอ้บสองต้นโดนมดยโอ้ลมแพงเลยน้องอ้รับแค่นั้นทาพังเบึง่งตอนส่วงสี่หามุ่งแห้งสี่แห้งกูนี่ลมส่วงสี่แรงๆคง,งคำดินบล็อกกับพันก้อนเนาะเบื้องว่าคุมมันแหงเมื่อไรบอกคุมแหงเมื่อแล้วอ๋อ เทจีนแหละเรียบร้อยเนาะดินเสาเนี่ยอสกระสามึงไปมืออื่นถาดย่อถานนั่นเลยฝาด่น้อยงงดินสังกะรพอมนะเนาะจะตั้งเสาขึ้นก่อแอวเทียคานเลยก็ลุยเลยให้ยพื้นด้านดินข้าวหา้รถพึ่นอยู่ใ,ใกล้ๆนี่บัรรถดันรถไทย จะมันตูมพูดหรือไทยเนี่ยโอ้แต่ว่าคุณสิมาดัานให้อืมปั๊บปั๊บปั๊บสิเดี๋ยวขอไปนัง่งร่มกันอยู่กับน้องดาวก่อนเหนื่อยก่อนสิไปร่มกันอยู่ห่มไม้ก็อย่างมันบนยินเสียงก่อนลงไซนึงกับบ่มีไม้ช่อง,องกับลมแห้งโพดเหมือนนี่เปน็นอย่างเนาะนี่เดี๋ยวไปร่มกันอยู่ในเฮือนเพื่นเหนื่อยเนาะนร่มกับน้องจอยก่อนเนาะ อ๋อนี่ก็ระวังเด้อคนสิมาลักโอ้มะเขือไฟปลูกไว้นี่มันเกิดเองบอน่นี่โอ้กินได้เพราะว่ามะเขือนี่โอ้มีหมากน,นี่ได้พี่น้องเลยนี่เออมะเขือยังว่าเขาเอิญน,นี่มะเขือคืน

ลมกันอยู่ในเฮือนพวกแหละพอลมมันแห้งรีฟน้องอัสิลมอยู่นอกบ่ได้เนี่ยเห็นงานกับไครดับพี่น้องอ่ะนี่เนาะหัวข้างหัแก้วเหมืนกันผักผ่อนบ่สก่อนเนี่ยได้นอกพอด้เห็ดเวียบ่อสสบายดีเร้ยบ่แก้วเนี่ยไปอีกแย่หน่อยลมมือนเนาะอ่าปัดสินังลมกับน้องจ้อยอยู่นอกกินนี่พอด ลมพัดกล้องแมนยเนี่ยินเสียงเออยินเสียงลม,ลมแมนขนาดของบ่าวเวียงของตัวชิดมันมีไม้ยังดีงยินเสียงลมบูวูบูมือเสาร์เนี่ยเอยเบิ่งคลิปชุม่มผลกันลมแห้งเด้อเนาะเหนื่อยกินนี่กับวัชิไทย,อยตอนกินข่าวพี่น้องเบิง่งแต่ว่าบัชิไทยพี่น้องบ่าวเวียงพื้นท้ายให้บ่าวเวียงทาย ผมงชยถ่ายตอนที่กินกินได้หนึ่งมันแสบอยู่แต่ว่ามันจะขมๆคอยผลหมักกินขมมวานจะลงคมเป็นยาจะใส่ยังไงนะมันคือขมใส่เพียมันเพียปลาคือบีบหรบีบอ๋อขมๆน่อยรดหน่อยคุณใส่พี่เจ้าจุณาหมักกินแล้วนี่ภาษา คือจับก็ไ่เคยใส่ไม่เใส่แต่มื่อนี้ใส่โออเอาหกินบลาให้คมในหนึ่งเลยปบาหมักคมหน่อยังไงคอือลาบสองลับสี่ยัง่ยมักินได้กันคมอ่ะรมคมปียเออาปลาซีนนี่ก็บลหมักกินคมนี่ปลาหมักคมเนอะนี่นีงได้เมื่อนี้ไพยังมาเลยยังอืมในมือยังมีไพเจ้าว่าคำหจากเนาะเซตเวียกไเห็ดนบ่ได้ เลยอือมันจทางงฝาท้าวมัจะยก่าเนี่จะไปยนยางกระทังาะวันสิกบไม่ไม่ทราดีกภายมันดับ้องไอคือว่าทยิว่นสีต่อลำคาบอกคนเนี่ยเลยเฮือนองละออจะตรำคาตเสาต่อ่อเสามันต่ำโคตรบอกต่ำโอ้ต่ำไม่องดาวแล้ว สัมสัมกันเพื่อนดวงดาวนี่โดยแต่คะแนนสามนีนี่เท่าออบอตั้งเท่าคูดีเ้แต่ว่าน้องน้องหลาเคุนอยากต่อบอกวัดก็พอและอยากต่อโอ้ขอแก้อยากต่อต่อคืนมามานี้ประมาณจักเช่นต่อวสี่สิบเอาอีสี่สิบเลยเบิกแล้ววันนี้ลมนะนี่ก็ยจะขึ้นจกต่ออยว่าลมแห้งวันนี้ว <c oughs> ายา่าห์ว่าจันวัน ญานย่าติด้เลยอ่าญาตบอว่ายำลมยำยังอะไราตมันเบาบได้ด้เนาะเมันเถือนไปบราคามันบเอ็นนะใ่มันเมนยันโบสามตัวเศร้ามันหะอืมอ่นั่นโบเนนสามเศร้ามั่นเลยเออถับลองถามเอฟซลงเบิ้งสันตว่าสำหรับคลิปเห็นเอฟซีนะว่าควรควรต่อบอกพี่น้องเนาะ คนต่อึืนบอกให้เพื่อน้องหล่านะาอบอแก่เพื่อนนะเพื่อนอยากต่อขึ้นนีประมาณสี่สิบเซนผมเนาะต่อตามกระนี่ไปจ้าเพิ่มหนาชุกว่องสมอเลยปูกะโลเทืนืนแม่ยู่แล้วก็เทากโบเทนละนั่นเลยกระโลเอาน่นนะคือสิบเซนพ่อแม่โบเทนาะกะโลกรบโติดละนั่นเลยติดโอ้ยเหตุไะมันเกี่ยวกับต่ำมันได้ดอกพี อ่ะเพื่อน้องดาวนี่ครับก็บม่ได้ต่ำไม่สำเนาะมันก็พออยู่อยู่สำหรับนี่แหลยอ่าคงไม่รูกสิปีกันแต่สำหรับเขาอ่ะเขาบอกว่าบทต่อที่กลัวมันชีแน่นกลัวแม่นเป็นตระานัขนาดนอนอยู่ตู้โตเจ้าเหตุหาก็ยังอันลมมาบ่ได้ก็ยังกูย่างมันปิ้วไอ้เฮ้ยแับยำลมยำลมแเฮงๆเลยอ่าเฮงอันนี้โมเมนต์ยำลมปรแเดนนี่ยำโมเมนต์นั่น รวมแถะยังลมดินอยู่นี่เนาะงาน,นยังลมลมดินนี่ก็ยังอันเป็นตะยะนะพี่หน่อยกระเชิญสิไปต่อเสาให่งชุ่งขื่นย่ากกาคะแนนว่าเสาเดิมมันแบบว่ามันสูงเลื่อยกันยู่ใครเนาะเห็นนะฮาวด์และบันนีสรุปนี่มืออ,อื่นบ่ต่างเสาวเกวินตรงใจอย,อ,ยอ๋อมานจะเศร้าได้เจ้าได้กันมุ้ยยังผิดพลาดอีกเนาะผิดพลาด <laughs> ยันวบไรได้เลรอเนาะมึงเถอพนตุกมาอีกิดอะไรพนุกได้ตั้งนี่แห้ะคบนตกนี่เนาะตกตกระตั้งต๊กระิตั้งวะอืมแหนรลมแนนรวมขึ้นอันนี้ได้สรลมเฮงขึ้นอนี่กระิกตั้งตั้งได้บ่ตั้งคือกระองาตั้งไว้กระเทยตั้งเทยตั้งเท่ยอ้กำลังเห็นยืนยนไหจับไปนำอะไรเนาะคอยเทไปเทลาน่อย สันเหล็พอแห้งบ่ม no. no. nice. uh ีแนวเห็ดเนาะเบีอาก็นั่นนะพี่น้องคือวันนี้นว่าพอแก้วหับงานเหมือนเพื่อนของนำนองไม้บอกคนอะไรหยุกเลิกแล้วอ่าหยุกเลิกเลยหยุกเลยการสั่งบ้านน้องไม้โอ้หยุเลยการไหนการบุญร่วมที่แรกหาเพนักงานสั่งนำให้แต่วันนี้บริษัทพอการรถไฟบอกว่าบุญร่วมเลยบุญ ยึดยึดต่อนเราได้สงบสติไปหนึ่งรอจะเรก่แต่ใหเป็นยจัดการไปเยวไปไดูที่แลกผู้ใหญ่เราสั่งให้แลยวันที่นั่นการกระทําของพ่อน้องไม้อ๋อแล้วพ่อส้างให้แล้วอ่ะนี่ดูเป็นนิดนิดนิดน่อ๋อที่ต้จะน้องไม้ยู่คืออุปกรณ์เชียงคนกระสังข้าเบ็ดแต่บอกอาหารขม้าตะง กับเสาอ๋ออะไรทอกับเสามดหนูนิ <c oughs> ้วเล็กอะไรแบบนี้เพิ่นหยุกเลือกก่อนเนาะเพิ่นเบิ่งการกระท่ำก่อนวะสันทัดยอ๋อเบิ่งการกระท่ำของคอน้องไม้คือเพิ่นติดเหล่านี้กเพิ่นติดเพิ่นติดอาปีหรือเปล่าเพียวหลายปีแล้วอ๋อกินตลอดกินตลอดอ๋อหมูกินก็บอะไรหรอบมูกินมูนในใจไปเล่ว เป็นเหล่าขเขามีแห้งนะกินลาลกับอะไรอยานีกินกับห้เนะห้คนนี้กินลายกับห้คนอื่นกินเบ็าเล็จอบร้อยลเลยพวกเป็นยังกินเต่เล็กๆ้ลๆเนอะกินแบบพอเห็ดเปียกได้นะขึ่อนฟองเขื่อ,อนฟองน้ำอนไนไ่มันอยู่ได้โดยเพิน่นมาเห็ดเวียจกจําหมือนนะมื่เดีเยวเหรอบอ S <S เ,ลเลยออได้กับเดีมาเลยเลยโอ้เเิ่นกับไปได้เบิ่งในคลิปกับไปได้ต้นนัน่นลูกเขาเล็เนาะลูกกับสามสี่คนบ่ลูกเพิ่นสามคนมี็นใเด็กน้อยนะกออ่อนยังไงต้นนองไม้คือว่ายังตุ๊ชิดเพิ่นถามที่ดินยังนำเจ้าบอก อ๋อผมมีแผนอะไรจซื when when mm ้อให้น no ้องไม้บ้างอะไรมีแผนจะซื้อให้น้องไม้ซื้อแยกออกมาแต่พอแล้วเนาะจะมาสร้างหมู่บ้านใหม่หมู่บ้านหมู่บ้านใหม่หรือหมู่บ้านอะไรหมู่บ้านเจ้านี้ดินเจ้านี้จอยจะมาพูดที่มาอยู่เนาะเป็นหมู่บ้านภาคสุข หมู sea, ่บ้านพาสุก <sh> ต no well, no ั้งชื่อเรียบร้อยตั้งชื่อแล้วอตูซิตป็นเป็นผู้ตั้งชื่อให้นหมู่บ้านพาสุกเต้พาสุคือใส่ปันสุกน้ำเพิ่นอันนี้ใส่ปันสุกน้ำตุสิตนะหมู่บ้านปันสุกหมู่บ้านพาสุกอือนี่ยเ่องไรคือเรื่องเงินเงินใจก็จบเรียบร้อยบ่ จบ,บแล้วอ๋อว่าถึงมันก็อยากมันจบแต่เนาะจบลงแต่ดีต่างคนต่างกันอยู่ดีแล้วพี่น้องเนาะเอากาคือน้องจอยคนกาอยู่กับพ่อแก้วกะมีไม่ได้ป้าเป็นชิมาลินป้ามันป้าของป้าของยุ้ยโคผงอะเป็นมาลินน้ำเงินเป็นชิมาลินน้ำชิมาลินดีกับน้องจอยในเฮือนใหม่อใหม่มาใหม่เนาะ tặng sao mưa nắm bóng. Oh, kadi, đem cái Mát, đem lát. Mà nó. No. Kát lát. Mà lát. Kát lát. Kát lát. Kát nó Kát lát. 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 Kát lát Để lát lát. Kát lát lát. Kát lát lát. Kát lát lát lát. Kát lát lát lát. Kát lát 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 lát. Kát lát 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 lát. Kát Ồ, quân yang mang phun đưa phun đưa bếp phun đưa cái Hoa, tờ bếp phun đưa nó. Hoa, kai tờ bếp phun đưa hai. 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 Hoa, kai tặng sáng. môn. Hoa, kai tặng sáng. Hoa, kai tặng sáng. Hoa, มามาเป็นเมงเป็ ạn, e ่โมดเหได้ต e ั ăng, oh. vá, ôm, ơn, ้งอืมไต่้าเติบแต่ว่าสีแดวจังมงกัดคอย้ตัเงิ้สาเอก่อนอ๋ออ่าจังตื่นยูมงจังวาลมคืนลมด้านนี้นี่คะแนนมืออื่นลมด้านี้นี่สิบมงโอ้ยันมานช่วยไนอลไรเนาะทางเบื้งมืออื่นกับคุเคายีเอ้จากซีนีมาหรือบ่มันมันก็ เห็นว่าทันโยชอบเอกแล้วโดยน้าแรกน้าใจอยากมาแต่เศร้าพี่น้องว่าเอาใจปนสนปนใส่ให้เพป็นโดยหลายคนน้ใจก็อยากมาแต่เศร้าคือมือแล้วก็เตรียมตื่นแต่เศร้าได้มือนะฮะมือตัุ่นโต๊ะตื่นแต่หกโมงพอเช้าออกมาพี่แหนมทอดประมาณเจ็ดโมงยังว่ะมือนะฮะตื่นออกมาเวลาดุกไปเบิ่งคนโต๊ะจ้าว่ะปนใส่ปนยังเลยพอได้เวลาอะไรอย่างเ้ยแล้วไอ้สามย้อมโดย sư xây say giờ nó mới lát dạy cho nó xây tìm tìm xây của nó ra bỏ nhà, làm mẹ khỏi lái dạy cho nó đầy tìm nào bò bây giờ cháu dạy cho nó dạy cho nó nguồn ra mà xây nguồn ra mà xây thì tìm xây bây giờ hả loại tìm chưa hả bây giờ thì tìm rồi bây giờ ướt đáy nguồn bây giờ hả loại đó, bây giờ hả loại เวีรอ,อยบาทได้พี่น้องเว้บาทพอแล้วียนรยจีบส่งไปอร้อยบาทพยออยายามเลยเออขอได้สียามก่อนครับล่ะด้วยกันเ <c oughs> นี่ได้บัะนี้น้องจ้อยเขามซื้อมืมออื่นกับสีได้ตั้งเซาวอะไรแบนี้ฮะมีใจป่ะโดยอืม คะแนนบริตัคอีกเด้ใช่ไ้ใช่ต้องได้รุ่นน้ำกันอีกได้พี่น้องนอบมืออื่นนี่คะแนนว่าโมมียังผิดพลาดก็คือได้ตั้งเนะ <โด S 2> าะคะแนนว่ามีแนวผิดพลาดคือสิบบริจาคอีกอื่นนี่คือสิบเช็คสิเหื่อญไปมือได้แล้วบาทน,นี่เนาะดันดันสิบสองคนแล้วบาทนี่คะแนนว่าเดือนสิบสองเลยเน้ดันสิบสองเลยนะพน้าสิบสองเงี้พนเดินบางวันทีฮะ บานเทาแมนที่สองสากลนันมันตั้งได้เนาะก็เดินเล่าเดินยังไงก็เป็นเดินสิบสองเดินสิบสองเล่าโดยหวยโซ่คัางมือมนนี่ก็หารุ่นน้อกั้นเลยกับภาวนามือแรงเลยนอนปล่อยผ่าส่วนมุ่นคระคาออย่าให้พ้นตกอย่าใหยผ้าร่มบนมีพนลุมเลยเนาะแมนร่มก็บ่ต้องให้มีตังงนตั้งแล้วก่อนบอกเพิ่นนะ ให้มีเตเดตแดดฮ้อนก็อย่ามันอดพอได้แดดนี่เนาะพอแข็งให้มีแต่เดตขับพ้นขันพ้นกับร่มนี่ย่านพี่เหนื่อยร่มแห้งนี่กวบอกกล้าตั้งเลยเนาะร่มแห้งอี่าลีกับจอยตั้งผุดเทกับมันนานแห้งก็เสียได้จับกี่หันแล้เบิดมือจนมันแห้งเล้วเป็นยามันบอกว่าเสศาสัร์เสาบฐวิทยาสองสามเป็นอาชีพ เอ้ยสั่นกับคะแนนร่มแห้งดีกับบุก้าแล้เ้ยสั่นยาวกับบุบประมาณแด้คนึืนช่วยกันยากได้คะแนน,นว่าลมพายุดีจังหวัดพุทธมาเอาไปเบิร์ดเซาเอาไปเบิดคนพอแห้งอี้เอา <c oughs> พี่น้องเลยประมาณนี้เนาะมีแต่ว่าฐานดุนเมืองนำกันเมืองอื่นว่าน้องจ้อยฟันน้องจ้อยสีเป็นจริงบอกว่าเพิ่งจะถากคอยมาอ่า คือว่าลายเดือนเติบเนาะฟันอารุนํำกันพี่น้องเลยว่าสิสำเร็จคือบทสำเร็จต่างสาวมืออ่นี้โอเคสัปประมาณนี้น้องเนาะมีแต่ว่าสู่ต่อไปน้องอยกันเนาะฟังความพอกแก้วแล้วอันใดบรเพคุณบอกอะไรก็พังอันใดควนเหนต์บุคคอนเทนต์อืมประมาณนี้สบายดีเดอร์โอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้กะ พี่จีพงศ์งาณนี่น้องนาะกาหารุ่นเบ่งน้ำตันพี่น้องไอ้มืออึนวะบ้านน้องจอยชิได้ตากเช่าคือบ่วได้ตั้งพี่น้องเนาะอ่าความฝันน้องกพื่ทีเป็นจริงหรือบอพี่น้อยกับภาวนาซอยกันพี่น้องเนาะอ่ายาไฮผ่าลมพ้นตกไอ้มืออื่นนี่เนาะอ่าไฮเป็นมือธรรมดาที่แสนจะพิเศษพี่น้องเยเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปมี่ถามว่ามีภรรยาจะเป็นทันใดนอกจากซอยดินสุขทมเพื่อนสามพันสามเดือนน้องจอยน้องลาพี่น้องกติดต่อหาน้องตูไยได้เรือยเรือย โดยท้ายนี้เีกเิราคอลาพี่น้องทุกคนขอบคุณขอบคุณแม่พี่น้องปลาลุงเบิร์ดทุกคนที่ามาชวพี่น้องายใน้นจนจบเนาะโดยท้ายนี้เขาก็สบ,บายดีสบ,บายดี